ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมากับ เกม Swordsman Online นะคะกระบี่เย้ยยุทธจักรนะคะตอนนี้เราก็สรุป ตัวแรกที่เล่นในเซิร์ฟตอนเปิดจริงๆนี่ก็คือพักสรานรมค่ะ ชุดก็น่ารักดีนะคะ สีเหลืองเหมาะกับทันตะวันบนหัวมากนะคะ นี่ก็คือสรานรมจื่อนะคะ เป็นเจ้าพักสรานรมนะคะ ก็ เราก็ตะกี้เรามาทำ quest อะเขาไว้นะ
知人无己，神人无功，
ฟังเสียงกันหน้าตาน่ากลัวแบบขาวๆเห็นว่าหน้า
圣人无名。欲得大自在，享大逍遥，
ลอยอ่ะ
必绝大情爱，弃大名利。
แล้วเราก็เพิ่งค้นพบ
入逍遥派，
คือก็คนอื่นเขาอาจจะรู้แล้ว
可学之物一生难以穷尽。
เราก็จะมาเล่นกันนะคะว่าเพิ่งรู้นะคะ เราสามารถใช้อีโมได้ค่ะ ช่วงที่ผ่านมาสบายดีไหม ดีมากเลย ดีมากเลยนะคะ มีอีโมอื่นๆด้วย เดี๋ยวอยู่ไหนอะ มี ชี้ไปด้านหน้า ดูทางนั้นสิท่าน มีตะกี้เล่นกินเนื้อไปอย่างเงิบอะ สลาลมจืดมีเนื้อกินเนื้อ กินเหล้า ข้ากินมังสวิรัตินะคะ ถึงกับเงิบกันเลยทีเดียว แล้วก็ดื่มเหล้าดื่มเหล้ากัน เป็นจอกนะคะ นี่ก็แบบดื่มเหล้ามากไปไม่ดีนะคะ มีติดเหล้าด้วยอะ อ้าว ดันเห็นด้วย เห็นดีเห็นชอบอีก งั้นนอนดื่มเหล้าอะ โอ๊ยตายแล้ว นอนลงไปยั่วมาก ไม่ไม่ไม่ เล่นถ่ายมือกันดีกว่า สั่นหัว มันหันมามองเลย แอปเบลอะ แอปเบลใส่ สนใจหนูหน่อย <laughs> ฝึกฝนนะ พละกำลังไม่เร็ว โอ้ วิดพื้น คารวะ อ่ะ คารวะ ตามสบาย ตามสบาย อาย จะเหมือนโง่หรือเซ่อหรือว่ายังไง ขอร้องอะ ขอร้อง ขอร้องเรื่องอะไร ก็คือคิดว่าน่าจะไปแบบทำอย่างนี้ได้กับ NPC ได้ทั่วไปเลยนะคะ ที่มันเขียนว่ามีอีโมนะคะ ปรบมืออะ ปรบมือ มันดียังไง <laughs> ก็วันนี้ก็มาสั้นๆนะคะ คือตะกี้เจอที่ จะอ่านให้ดูก็คือไอ้กินเนื้อนี่แหละอย่างเงิบอะข้ากินมังสวิรัตินะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวเล่นเกมนี้ต่อแล้วนะช่วงนี้กำลังติดเกมนี้ค่ะ เล่นไปเรื่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ